สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเย็นประเด็นดังประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 เมษายน 2556 นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับดิฉันณชนกเตมัยสมิธิค่ะ เราจะกลับมาติดตามสถานการณ์ข่าวสารรอบวันกันต่อนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะพูดคุยข่าวสารหรือว่าข้อความสามารถพิมพ์ข้อความเข้ามาได้นะคะ ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยหมายเลข SMS 4838345 ค่ะ ส่วน 3 วันที่ผ่านมาค่ะเรามีการผลติดตามนะคะการประชุมสภาเพื่อการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง 3 ฉบับ เมื่อคืนนี้ค่ะมติเป็นที่รับรองแล้วนะคะว่าได้มีการรับร่างดังกล่าวทั้ง 3 ฉบับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้ต่อไปวันนี้เราจะมาติดตามทิศทางหลังจากนี้ นั่นก็คือขั้นตอนในการแปรยติจากคณะกรรมาธิการวิสามัญนะคะติดตามเรื่องนี้ได้กับคุณชินนายมีชัยค่ะ
มาติดตามกันที่เรื่องของการแปรญัตติกันต่อนะครับ วันนี้จะเป็นวันแรกของการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาครับจะมีการแบ่งเป็น 3 คณะด้วยกันนะครับ คณะหนึ่งก็จะมีทั้งหมด 45 ท่านด้วยกัน ในการทำหน้าที่ในการแปรญัตติในครั้งนี้ครับ ทีนี้ไปทบทวนกันก่อนนะครับ ว่าเมื่อวานนี้ในส่วนของมติสภาเนี่ยที่ได้มีการรับร่างเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดนะครับ 3 ฉบับด้วยกันเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของเมื่อวานนี้ครับเรื่องของการแก้ไขนะครับที่มีมติในการรับร่างไปนะครับมีทั้งหมด 3 ฉบับ ฉบับที่1นะครับคุณผู้ชมจะเป็นเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับในมาตราที่ 111 นะครับมาตรา 112 มาตรา 115 มาตรา 116 วรรคที่2นะครับมาตรา 117 นะครับมาตรา 118 มาตรา 120 นะครับแล้วก็มาตรา 241 วรรคที่1นะครับแล้วก็มีการให้ยกเลิกนะครับในเรื่องของมาตราที่ 113 และมาตรา 114 ว่าด้วยที่มาของสมาชิกวุฒิสภาครับซึ่งในฉบับที่ 1 ภาพรวมโดยอันนี้นะครับเมื่อวานนี้มีมติ 367 เสียงนะครับต่อ 204 เสียง แล้วก็งดออกเสียงไป 34 คนด้วยกันนะครับส่วนฉบับที่2นะครับเมื่อวานนี้ก็มีการให้แก้ไขเพิ่มเติมนะครับในมาตรา 190 นะครับว่าด้วยการทำสัญญาระหว่างประเทศนะครับมีมติไป 374 เสียงนะครับต่อ 209 เสียง แล้วก็งดออกเสียงไปเนี่ย 22 คนด้วยกันนะครับส่วนฉบับที่ 3 นะครับ ก็เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับในมาตราที่ 68 นะครับแล้วก็มาตราที่ 237 แล้วก็ว่าด้วยการยุบพรรคการเมืองนะครับมีมติไป 374 เสียงนะครับต่อ 206 เสียง แล้วก็งดออกเสียงไปทั้งหมดนะครับ 25 คนด้วยกันนะครับนี่เป็นภาพรวมนะครับของ3 ฉบับเมื่อวานนี้นะครับที่มีการลงมติในการรับร่างกันไปนะครับทีนี้พอจบสิ้นจากกระบวนการของเมื่อคืนนี้ไปนะครับวันนี้เราจะมีรายงานต่ออีกเช่นกันนะครับว่าจะมีกระบวนการอะไรเกิดขึ้นตามมาครับรวมถึงฝั่งของฝ่ายค้านหรือว่าทางประชาธิปัตย์เองที่จะมีการไปยื่นเรื่องนะครับต่อศาลรัฐธรรมนูญในการที่จะให้คัดค้านเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ต่อด้วยนะครับซึ่งวันนี้กระบวนการที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับเราจะเรียกว่านะครับจะมีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาในจำนวน 3 คณะด้วยกันคณะหนึ่งก็จะมีทั้งหมด 45 ท่านด้วยกันนะครับให้ระยะเวลาในการแปรยติจากวันนี้วันแรกเป็นต้นไปเลยนะครับจะมีทั้งหมดเนี่ย15 วันด้วยกันทีนี้ครับผมจะอธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันนะครับว่าทั้งหมด 15 วันนะครับในการแปรยติเนี่ยคำว่าแปรยติจะประกอบไปด้วยกระบวนการอะไรและมีขั้นตอนอย่างไรกันบ้างนะครับจะได้เข้าใจกันนะครับในส่วนของการแปรยตินะครับถ้าให้พูดถึงโดยภาพรวมก่อนนะครับกระบวนการยติในการแปรยตินะครับก็จะเป็นคือกระบวนการหนึ่งที่ใช้ในการพิเคราะห์พิจารณาแล้วก็ทบทวนกันนะครับว่าร่างในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีการนำเสนอมาเนี่ยสมควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่านำมาลงมติในการแก้ไขกันอย่างไรกันบ้างนะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่ต้องมาพูดคุยกันแล้วก็ตกลงในการที่จะพิจารณาแก้ไขร่วมกันให้ได้ก่อนนะครับซึ่งในการแปรยติของรัฐสภานะครับจะมีการแบ่งเนี่ยออกเป็นง่ายๆก่อน2ส่วนด้วยกันนะครับไปดูในส่วนที่1นะครับ นั่นก็คือส่วนของผู้ที่มีสิทธิ์เสนอร่างกฎหมายนะครับตรงนี้ก็จะย่อยลงมาออกเป็น4ข้อด้วยกันนะครับก็จะเป็น 1.1 ก็เป็นคณะรัฐมนตรีนะครับ 1.2 เป็นสสไม่น้อยกว่า 20 คน 1.3 ก็คือศาลหรือว่าองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ 1.4 ก็จะเป็นเรื่องของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยจะไม่น้อยกว่า 10,000 คนด้วยกันนะครับอันนี้เป็นในส่วนของกระบวนการที่ 1 ทีนี้ในกระบวนการที่2นะครับถ้ามีการแบ่งออกไปอีกก็คือกระบวนการแปรยติซึ่งจะเกิดขึ้นในวันนี้แล้วครับกระบวนการในการแปรยติจะถูกแบ่งย่อยออกเป็นนะครับทั้งหมดเนี่ย3วาระด้วยกันวาระที่1ก็คือขั้นในการรับหลักการซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเราผ่านกันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับที่มีมติออกมาทั้งหมดให้รับ3ฉบับด้วยกันในการแก้ไขแล้วก็วาระที่2นะครับเป็นขั้นพิจารณาเรียงลำดับมาตราซึ่งตรงนี้ครับเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดกันเพราะว่าตรงนี้ถือเป็นการแปรยติที่สำคัญแล้วก็มีขั้นตอนที่ต้องแบ่งย่อยออกไปหน่อยนะครับแล้วก็พอเสร็จจากกระบวนการตรงนี้ครับก็จะเป็นวาระสุดท้ายคือวาระที่3ก็คือขั้นของการลงมตินั่นเองนะครับทีนี้ ไปลงรายละเอียดนะครับในส่วนของ กระบวนการแปรยติในวาระที่ 2 ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้กันนะครับกระบวนการแปรยตินะครับจะมีทั้งหมดใน3วาระนะครับส่วนวาระที่2นะครับก็คือขั้นพิจารณาเรียงลำดับมาตราตรงนี้ครับจะถูกแบ่งย่อยเนี่ยออกเป็นอีก2ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกก็คือการพิจารณาของคณะกรรมาธิการส่วนข้อ2ก็คือการพิจารณาของรัฐสภานะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้ครับเริ่มกันที่ 2.1 ก่อนการพิจารณาของคณะกรรมาธิการซึ่งจะมีการเกิดขึ้นในวันนี้ครับการพิจารณาของคณะกรรมาธิการนะครับก็คือจะมีการมาร่วมกันพิจารณากันก่อนนะครับแล้วก็จะมีการตั้งเรื่องของคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อให้มีความรวดเร็วกันด้วยเพราะว่าในสภาเองเนี่ยจะประกอบไปด้วยนะครับในส่วนของสมาชิกที่มีค่อนข้างเยอะจึงจะมีการตั้งขึ้นมาส่วนหนึ่งก่อนซึ่งนี้จะมีรายงานด้วยนะครับว่าการตั้งคณะกรรมาธิการเนี่ยจะมีใครนะครับรับผิดชอบในส่วนไหนในภาคใดกันบ้างนะครับเมื่อมีการตั้งมาแล้วนะครับ คณะกรรมาธิการก็จะมีการกำหนดนะครับว่าใครบ้างที่ต้องการในการจะขอนะครับแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ให้มีการยื่นนะครับจะใช้ศัพท์ที่ว่าคำขอแปรยตินะครับซึ่งตรงนี้ผู้ขอแปรยติเองก็ต้องทำการอภิปรายหรือว่าอธิบายไปว่าเหตุผลไม่ว่าจะเป็นด้วยหลักการหรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่จะขอในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอะไรกันบ้างเมื่อมีการยื่นนะครับคำขอแปรยติตรงนี้ไปแล้วนะครับในส่วนของคณะกรรมาธิการก็จะมีการลงมติรวมกันอีกครั้งหนึ่งก่อนว่าจะเห็นด้วยกับการที่ผู้ขอแปรยติเนี่ยยื่นเรื่องมาหรือเปล่าซึ่งถ้าหากผลออกมาแล้วปรากฏว่าคณะกรรมาธิการเองนั้นนะครับไม่เห็นด้วยกับผู้ขอยื่นแปรยติตรงนี้เองนะครับจะเป็นคำศัพท์ใหม่อีกคำหนึ่งเกิดขึ้นมาเพราะว่าถ้าเกิดที่มติของคณะกรรมาธิการเนี่ยเกิดไม่เห็นด้วยขึ้นมาตัวของผู้ขอแปรยติเองนั้นนะครับก็สามารถที่จะสงวนคำแปรยติไว้เพื่อเอาไปนะครับพิจารณาต่อในรัฐสภาได้นะครับนี่เป็นคำศัพท์ที่เดี๋ยวเราจะได้เห็นได้คุ้นเคยกันในการแก้ไขครั้งนี้นั่นคือคำว่าสงวนคำแปรยตินะครับทีนี้ในส่วนของตัวกรรมาธิการเองนะครับก็สามารถที่จะยื่นเรื่องนะครับในการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เช่นกันนะครับและถ้าหากตัวของคณะกรรมาธิการด้วยกันเองมีมติออกมาแล้วปรากฏว่าตัวกรรมาธิการที่ยื่นเรื่องไปเนี่ยอาจจะไม่เห็นด้วยอีกตรงนี้ครับก็สามารถนะครับที่จะยื่นเรื่องต่อไปยังนะครับรัฐสภาได้ก็จะเกิดคำศัพท์ที่เรียกว่าสงวนความเห็นขึ้นมาครับมี2คำศัพท์ด้วยกันสงวนคำแปรยตินะครับอันนี้จะใช้กับในส่วนของผู้ขอแปรยติที่มีการขอการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปกับคำว่าสงวนความเห็นซึ่งอันนี้จะใช้กับกรรมาธิการที่มีการขอยื่นเรื่องในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเช่นกันนะครับเมื่อจบจากวาระกระบวนการตรงนี้ไปนะครับก็ จะเข้าสู่นะครับการพิจารณาของรัฐสภากันต่อ ตัวของรัฐสภาเองนะครับก็จะมีการนะครับนำข้อมูลแล้วก็เรื่องของนะครับคณะกรรมาธิการที่ได้มีการตกลงกันว่าจะแก้ไขในมติใดบ้าง หรือว่าตรงไหนจะไม่แก้บ้าง รวมถึงนะครับการสงวนคำแปรยติ แล้วก็สงวนความเห็นที่ตกค้างมาจากในวาระก่อน ก็จะถูกมานำมาพิจารณารวมกันนะครับในที่ประชุมของรัฐสภาอีกครั้งหนึ่งก่อนจากนั้นเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการตรงนี้ลงไปนะครับตัวรัฐสภาเองก็ต้องมีมติครั้งสุดท้ายร่วมกันนะครับว่าจะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นที่แตกต่างออกไปใหม่หรือว่าจะยืนยันนะครับการแก้ไขตามมติของคณะกรรมาธิการ จากนั้นก็จะเข้าสู่วาระสุดท้ายก็คือวาระที่ 3 นั่นคือการลงมตินั่นเองนะครับซึ่งในขั้นตอนของการลงมติเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่จะไม่มีการอภิปรายพูดคุยหรือว่าซักถามอะไรอีกแล้วนะครับจะเป็นการลงคะแนนเสียงแบบเปิดเผยแล้วก็ต้องมีคะแนนเสียงที่เห็นด้วยนี่นะครับไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะครับของสมาชิกสภาที่มีอยู่ในสภาทั้งสองสภาด้วยกันก็จะเป็นกระบวนการขั้นตอนที่เสร็จสรรพเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับวันนี้ได้อธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันส่วนวันนี้ครับความคืบหน้านะครับเรื่องของคณะกรรมาธิการที่จะมีการพิจารณานะครับ เรื่องของการแต่งตั้งมีทั้งหมดเนี่ย3คณะคณะละ45คนวันนี้ก็มีข้อมูลรายงานเข้ามาล่าสุดนะครับว่าคณะกรรมาธิการทั้ง3คณะวันนี้มีการประชุมนัดแรกกันนะครับเพื่อคัดเลือกในส่วนของประธานกรรมาธิการนะครับแล้วก็วางกรอบเรื่องของการประชุมกันให้เสร็จสิ้นนะครับภายในระยะเวลา15วันตามที่ได้มีการกำหนดในการแปรยติเอาไว้วันนี้มีผลออกมาซึ่งนะครับการประชุมของทั้ง3คณะมีการแบ่งเป็นการพิจารณาแก้ไขมาตรา190นะครับกรณีการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศก็สรุปว่าเลือกให้นายกฤษอาทิตย์แก้วนะครับเป็นประธานกรรมาธิการในมาตรา111แล้วก็ที่มาของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็เลือกนะครับให้นายสามารถแก้วมีชัยเป็นประธานกรรมาธิการมาตรา68นะครับส่วนมาตรา237เกี่ยวกับการยุบพรรคนะครับวันนี้ก็มีมติเลือกนะครับนายดิเรกถึงฝั่งเนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการไปนะครับนี่เป็นขั้นตอนคร่าวๆนะครับเรื่องของการแปรยติแล้วก็คำศัพท์ที่เราจะได้เห็นได้พบเจอในข่าวบ่อยๆให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันนะครับก็เดี๋ยวนับวันเวลาจากนี้ไปนะครับ15วันด้วยกันเรื่องของระยะเวลาในการแปรยติแล้วก็ต้องไปติดตามอีกว่าสรุปแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเกิดขึ้นหรือว่าจะมีการแก้ไขในส่วนใดบ้างก็จะมีการให้ติดตามไปอีก15วันจากนี้ไปเดี๋ยวไปติดตามข่าวต่อกับที่คุณณชนกกันต่อครับ
แม้ว่ามติของที่ประชุมสภาเมื่อคืนที่ผ่านมาจะมีการรับรองนะคะที่จะรับร่างดังกล่าวทั้ง 3 ฉบับเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ายังคงมีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนะคะที่เตรียมที่จะมีการยื่นเรื่องต่อทางศาลรัฐธรรมนูญนะคะเพื่อที่จะให้ไปตีความในส่วนของร่างแก้ไขทั้ง 3 ฉบับ เช่นเดียวกันกับสวสรรหานายพิบูลนิติตะวันที่เตรียมที่จะยื่นเรื่องภายใน 1-2 วันนี้ด้วยค่ะ นายไพบูลย์นิติตะวันสวสรรหามีการเปิดเผยนะคะว่าตนเองจะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตีความการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง3ฉบับภายใน 1-2 วันนี้โดยร่างของตนยืนยันนะคะว่าไม่เหมือนของนายสมชายแสวงการสวสรรหาที่ยื่นไปก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนเนื่องจากว่าของนายสมชายนะคะเป็นการยื่นคำร้องในมาตรา 68 เพียงฉบับเดียวและศาลรัฐธรรมนูญก็มีการรับคำร้องมีมติ 3-2 คำร้องนะคะให้ระงับแก้ไขมาตรา 68 และมาตรา 237 แต่ว่าไม่รับคำร้องที่ขอให้คุ้มครองชั่วคราวแต่ว่าในส่วนของคุณไพบูลย์นะคะจะยื่นแบบเหมารวมทั้งหมด 3 ร่างทีเดียวพร้อมมองว่าต่างคนต่างยื่นถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าจะได้มีหลายแง่มุมตนเองมีความมั่นใจนะคะว่าศาลนั้นจะรับคำร้องทั้งหมด 3 ร่างเพราะถ้าหากว่าเดินหน้าแล้วย่อมมีความมั่นใจซึ่งถ้าหากว่าศาลมีคำวินิจฉัยตามมาตรา 68 สั่งให้เลิกการกระทำก็ถือว่าต้องหยุดนะคะแต่ถ้าหากว่าสั่งหลังวาระ 3 แล้วเนื่องจากว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญยังต้องอยู่ในชั้นที่ต้องให้ท่านนายกนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเพื่อส่งลงพระบรมาภิไธยแต่หากอยู่ระหว่างดำเนินการคำสั่งศาลก็อาจจะทำให้ร่างดังกล่าวมีปัญหานะคะแล้วก็ท่านนายกเนี่ยคงจะไม่กล้านำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมแล้วก็โดยหลักการแล้วนะคะต้องมีการอาศัยรัฐธรรมนูญมาตรา 154 มาใช้ในการอนุโลมและนำไปสู่การสอยสวที่เห็นชอบกับร่างแก้ไขนั้นซึ่งอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะที่อาจจะมีการสั่งให้เลิกการกระทำหรือว่าหากมีพรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องก็อาจจะสั่งให้ยุบพรรคได้ ส่วนการคดีอาญาค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องของทางปปช.นะคะซึ่งก็ทราบว่าผู้ร้องที่เป็นภาคประชาชนนั้นจะมีการร้องต่อปปช.ให้ดำเนินคดีกับสสแล้วก็สวที่เห็นชอบกับร่างดังกล่าวทั้งนี้ถ้าหากว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ได้มาซึ่งการปกครองประเทศไม่ใช่วิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญก็ถือว่าต้องหยุดกันไปนะคะ ส่วนทางด้านของนายนิคมไวยรัชพานิชค่ะประธานวุฒิสภาในฐานะรองประธานรัฐสภาวันนี้เปิดเผยความรู้สึกนะคะว่าไม่ได้รู้สึกกังวลถึงกรณีที่นายสมชายแสวงการสวสรรหาไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าทราบอยู่แล้วนะคะว่าจะใช้ช่องทางนี้ร้องซึ่งก็มีกลุ่มสวที่ไม่ต้องการให้แก้ไขในมาตรา 68 แล้วก็การที่บอกว่าถ้ามีการแก้มาตรานี้แล้วจะนำไปสู่การลงมติในวาระ 3 นั้นท่านเองบอกว่าเป็นการจินตนาการกันจนเกินไปนะคะทั้งนี้เดี๋ยวต้องรอเอกสารที่นายสมชายต้องทำสำเนาส่งมาถึงผู้ถูกกล่าวหาจะมีระยะเวลารวม 15 วันแต่ถ้าหากว่าไม่ส่งมาก็เป็นหน้าที่ของตุลาการที่จะพิจารณาเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามในส่วนของสสแล้วก็สวมีการคุยกันแล้วค่ะไม่ได้รู้สึกกังวลเช่นเดียวกันนะคะหลังจากนี้ไปก็เตรียมหาแนวทางในการแก้ข้อกล่าวหาแล้วก็เตรียมตอบโต้การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญด้วยค่ะ นี่ถือว่าเป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวในส่วนของมติเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะแล้วก็หลังจากนี้ไปอย่างที่ได้บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าเดี๋ยวจะมีระยะเวลาในการแปรยติอีก 15 วันด้วยกันต้องรอติดตามเรื่องนี้ด้วยค่ะส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องที่น่าสนใจกันต่อค่ะ